โอ้ตาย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  กระโดดล้มเลย กระโดดลงฟ้าดูไปกระแตกว่า โอ้ย กระโดดล้ม
ทำได้ดีมากค่ะ สุดยอดเลยค่ะคุณพี่ สุดยอด สุดยอดเลยค่ะ ว่าเป็นอย่างค่ะว่าเป็นอย่างอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ อันดับแรกเอาหลวงตาไปหาหมอนะคะ เอาหลวงตาไปหาหมอ ค่ะเอาไปเลยค่ะ ญาติโยมอยู่เต็มศาลาอยู่เลยค่ะบ่เป็นหยังมื้อนี้ญาติโยมเฮาอยู่เต็มศาลาอยู่ค่ะ คุณตาขาคุณตาเป็นผู้อาวุโสดูด้วยนะคะ ดูด้วย จัดการด้วยค่ะเมื่อวานเห็นว่ามันไหลสดตาล่องเจ้าเห็นบ่ มาต้องหลวงตาอยู่ในความสงบที่สุดเสียผู้ขาอยู่ในความสงบที่สุด
คือดิฉันพักผ่อนน้อยดิฉันหน้ามืดนะคะ วูบอะครับประมาณว่าวูบนะคะ คือพระท่านนี้นะคะท่าน ดิฉันขอ พูดหน่อยนะคะว่าดิฉันทำบุญมาตลอดดิฉันทำบุญทุกวันพระ พระองค์นี้นะคะท่าน ประมาณว่า ท่าน ได้ทำ โดยที่ท่านไม่ได้ปรึกษาคณะกรรมการของวัด ท่านเอาลงศพลงเย็นเทิงมีญาติโยมมาถวาย แล้วทีนี้ท่าน ไม่ได้ปรึกษาคณะกรรมการ ท่านไม่ได้ปรึกษา ชาวบ้านให้รับรู้เลย แล้วท่านก็เอาโลงศพนี้ขายไปในราคา600 บาท แล้วเมื่อเช้านี้นะคะท่านก็เพิ่งจะเอาเงินมาให้กับทางคณะกรรมการโดยที่ท่านไม่ได้ปรึกษาใครเลย ดิฉันไลฟ์สดออกไป ดิฉันว่าอย่างนี้เขาเรียกว่าพระหรือคะ
ต่าง
ต่างๆมากๆใหม่ๆได้หลายปีแล้วด้วยค่ะนานแล้วนะคือถึงแบบว่าจนเราเข้าหูไอ้กูไปทำบุญนี่กูได้บุญหรือเปล่า
เยอะแยะ อ๋อ อ๋อ
ถูกไหมคะ
ค่ะ
กูไปทำบุญนี่กูได้บุญหรือเปล่า
ค่ะ
ถ้าพระลักษณะอย่างนี้เส้นใหญ่ขนาดนี้ คือ แต่เมื่อเช้าเนี่ยคือนอนไปพักผ่อน นอนน้อยจริงๆค่ะ
เกิดขึ้นก็บ่ทั้งนี้ฉันอาตมาเนี่ยบ่ได้สนใจว่ามันจะเกิด
ครับ
อยู่นี่มันยังปวดแมบๆอยู่เนี่ย เส้นตัวเนี่ย อาตมานี่มีโรคไขมันประจำตัว ไขมัน โรคไขมันอุดตันเส้นเลือดประจำตัวนี่คือบ่อยากให้เครียด
ครับ
เป็นแต่บ่มีเรื่องมันก็ปวดอยู่แล้ว
ครับ
มันยังปวดหนักคอเสร็จแล้ว เอาเรื่องนะครับ
เขาบ่ได้เจตนาเขาว่าเขาง่วงนอนหลวงพ่อเชื่อบ่
โอ้ยบ่เดียว ให้ไพ่ไป ว่าจะยอมเสียเงินให้กัน
หลวงตาจะเอาเท่าไหร่คะ
เสีย 3 ล้าน
ค่า
มันจะหนาใบขายหนา
ค่าทำขวัญใช่ไหมคะ
คาทับขวัญมีใจบ่ล่ะ
ขึ้นน้องนักจะขอโทษหรือจะขออะไรกับท่านไหมคะ
จะขอโทษท่านค่ะจะขอโทษจะขอขมาลาโทษ ถึงยังไงท่านก็เป็นพระ แต่ใน ถึงยังไงท่านก็เป็นพระจะขอขมาลาโทษท่าน
อ๋อค่ะ
แต่งขันห้าเข้าไปนะคะแต่งขันแปดเข้าไปแล้วก็ขอโทษท่าน
ไงคะน้องนัท
จะดำเนินการเลยค่ะจะดำเนินการเลยค่ะจะเอาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะไปขอโทษท่าน
อืม
เพราะว่าเรื่องคือเราหน้ามืดเราเป็นลมจริงๆเพราะเรานอนน้อย ขอให้ทุกๆท่าน ที่เป็นประชาชนคนบ้านโนนพยอมทุกๆท่าน ให้ความเป็นธรรมดิฉันด้วยค่ะเพราะว่ามี คนมา คอมเมนต์ดิฉัน ใช้คำว่าบักนะ ซึ่งเพศสภาพของดิฉัน ก็น่าจะให้เกียรติดิฉันบ้างเพราะว่าเป็นคนบ้านเดียวกัน เป็นคนบ้านเดียวกันเป็นญาติกันอีกต่างหากญาติของญาติอีกทีหนึ่งของคุณแม่นะคะ คือใช้คำพูดอย่างนี้แล้วดิฉันก็เกิดอาการขึ้นเอ้านี่กูทำอะไรผิดไปหรือเปล่าเนี่ย
บ่จะได้ดอก พูดไปพอว่าโมโหซื่อๆได้มามันโอ้ยอยู่ยังเพี้ยวอยู่หรอกไม่ได้แล้ว
อ๋อที่เมื่อวานที่หลวงตาพูดเพราะความโมโหใช่ไหมครับ ครับแล้วที่ผ่านมาเคยมีปัญหาอะไรกับ คนนี้มาก่อนหรือเปล่าครับ
ไม่เคยมีมาก่อนเลย